หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แฟนผีห้ามพลาดผ้าพันคอที่ระลึกสุดพิเศษเกมประวัติศาสตร์ แมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย สั่งซื้อได้ที่ Line at small that matters หรือ ThaiTicketMajor dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างครับลุ้นรางวัลเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แมนยูเต็ดของเอริกเทนฮากปล่อยผู้เล่นออกจากทีมมากมาย และส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ทั้งนั้น ฮวนมาตา เอดิสัน คาวานี่ และเนมันยามาติช คำแนะนำจากกิมมี่สปอร์ตระบุว่าสิ่งที่นายใหญ่ปีศาจแดงต้องมองถึงการเสริมทัพ คือการเริ่มดึงนักเตะที่มีประสบการณ์เข้ามาในทีมด้วย เพื่อให้สโมสรมีความเก๋ามากขึ้น แม้ส่วนใหญ่เทนฮากจะชอบผู้เล่นวัยหนุ่ม และด้วยความดุดัน มีพลังงานที่สูง แต่ทีมก็ต้องมีขุมกำลังที่กลมกล่อมลงตัว เพื่อเหมาะกับทุกสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีก แกรี่เนวิลก็เป็นห่วงภาพรวมของตลาดซื้อขายเช่นกัน เพราะความรวดเร็วในตลาดถือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และท็อตแนมต่างเปิดตัวผู้เล่นใหม่กันไปแล้ว การเรียกนักเตะเข้ามาเก็บตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน กับผู้เล่นที่ไม่ติดทีมชาติถือเป็นด่านแรกในการทำงานของเทนฮาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายูไนเต็ดกำลังทำงานเบื้องหลัง เพื่อหาข้อตกลงในดีลต่างๆให้ได้ แต่พวกเขาจำเป็นต้องเพิ่มความยืดหยุ่นและความคล่องตัวด้วย ตอนนี้เป็นเวลาที่สร้างผลงานเพื่อประโยชน์สำหรับซีซั่นหน้า หากทีมเดินเกมผิดพลาดมันก็ยิ่งเป็นงานยากของเทนฮากแน่ๆ ต่อกันที่เรื่องราวนักเตะภายในทีมกันบ้าง เจดอนซันโชปีกความหวังของสโมสร ซุ่มเรียกความฟิตเต็มรูปแบบ อยู่ที่ ยู ซี แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่สุดก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ เมื่อดูจากวิดีโอที่เขาปล่อยออกมา ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การเลี้ยงบอลส่งบอลระยะสั้น ปีกชาวอังกฤษน่าจะเป็นขุมกำลังชุดแรกที่มาซ้อมกับทีมวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุด อัปเดตเรื่องเมสันกรีนวูดสักเล็กน้อย ไซมอนสโตนเทียร์หนึ่ง บี บี ซี ยืนยันว่าการพิจารณาคดีของกรีนวูดจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีหน้า นักเตะยังไม่ได้อยู่ในขุมกำลังของทีมตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา ทิศทางเรื่องเมสันก็น่าสนใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะส่งผลต่อเรื่องการเสริมทัพในฤดูกาลใหม่เหมือนกัน ไปดูเรื่องตลาดนักเตะครับ สื่ออังกฤษหลายสำนักรวมถึงสื่อสเปนอย่างมาก้าเปิดเผยว่าฟิลโจนส์กองหลังยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากลีดส์ยูไนเต็ด ซึ่งเขาเป็นนักเตะที่สโมสรมองถึงการขายออกเพื่อเปลี่ยนแปลงขุมกำลัง เช่นเดียวกับอริกบายี่ อักเซลตวนเซเบ้ ต้องมารอดูว่าจะมีความคืบหน้าหรือไม่ เพราะโจนมีโอกาสลงสนามน้อยมากในช่วงที่ผ่านมา เจมี่แจ็กสันเทียร์สามจากเดอะการ์เดียนรายงานว่าเยเรียนทิมเบอร์อีกหนึ่งเป้าหมายของอริกเทนฮากถูกวางให้อยู่กับอาแจ็กต่อไป ยูไนเต็ดทราบดีว่าเขาสามารถเล่นแบ็คขวาและเซนเตอร์ได้ แต่ตัวนักเตะต้องการการันตีการเล่นเป็นตัวจริง นักข่าวดังอธิบายต่อไปว่าเทนฮากต้องการจะช่วยแฮร์รี่แม็กไกวร์และลาเฟลวารานสำหรับการจับคู่เพื่อเป็นแกนหลักของทีม ให้กลับมาทำผลงานยอดเยี่ยมอีกครั้ง หลังเจออุปสรรคฤดูกาลที่แล้ว และพอใจกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟในฐานะคนที่พร้อมท้าชิงตำแหน่ง นั่นคือทางข่าวล่าสุดที่ออกมาเมื่อคืนครับสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองล่าสุดหลังบอร์ดบริหารบาร์ซ่าได้มีการประชุมเรื่องสถานะการเงิน แม้จะยังไม่มีอะไรแน่ชัดในดีลของเดยอง แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะผ่อนคลายได้มากขึ้น เดวิดออนสตีนทีมหนึ่งจากเดอะแอธเลติกระบุว่าเอริกเทนฮากต้องการดึงตัวเดยองมาร่วมทีมให้ได้ และจะให้เขาเป็นแกนหลักภายในสโมสรเช่นเดียวกับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังอิตาลีเผยล่าสุดว่าแผนสำรองของยูไนเต็ดในดีลนี้ไม่มีใครเลย เพราะพวกเขาจะเอาเดยองเท่านั้น และจะพยายามคว้าตัวมา จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันปีศาจแดงยังคงโฟกัสไปที่การเซ็นสัญญาของเดยองเป็นหลัก เพราะพวกเขาต้องการทำตามแผนงานของเอริกเทนฮากให้ลุล่วงโดยดี โคเป้สื่อระดับสูงฝั่งสเปนก็ยืนยันอีกเสียงว่าบาร์เซโลนายังคงต้องการปล่อยแฟรงกี้เดยองออกจากทีม แม้การลงมติเมื่อคืนวันพฤหัสบดีจะผ่านฉลุย ทีมเจ้าบุญทุ่มต้องการโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งตัวนักเตะก็หวังย้ายมาร่วมทีมเช่นกัน รวมถึงแบร์โดซิลวาที่โจลาปอต้าคุยกับคอเก้เมนเดสเอเย่นคนดังในดีลนี้เอง เฟร์นันโดโปโล tier สองฝั่งบาร์ซ่าอัปเดตว่าดีลเดยองกับแบโดเกี่ยวเนื่องกันแน่นอน การลุยคว้าแบโดจะดำเนินต่อไปได้ก็ต้องขายเดยองออกไปเสียก่อน นั่นแปลว่าสองเงื่อนไขที่ทำให้ยูไนเต็ดมีโอกาสได้ตัวเดยอง ก็คือคุยราคาให้ลงตัวกับบาร์ซ่าและความคืบหน้าในดีลเลวันดอฟสกี้กับแบร์นาโดนั่นเองเจมส์ดักเกอร์ที่หนึ่งเทเลกราฟพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันชี้ว่าตัวเลขค่าตัวที่ต่างกันของสองสโมสร คือประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์สิ่งที่ดักเกอร์เขียนไว้ในช่วงท้ายบทความว่ายูไนเต็ดไม่สามารถรอแบบไม่มีกำหนดได้ และพวกเขาพร้อมจะเดินออกจากดีลถ้าไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกัน แม้ดีลเดยองจะเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่สื่อโปรตุเกสและในอังกฤษบางส่วนก็รายงานเผื่อไว้บ้างแล้วว่าลูเบนเนเวสและอิบราฮิมซองกาเล่เป็นอีกสองคนที่น่าสนใจ และมีสายสัมพันธ์จากฝั่งโปรตุเกสอยู่แล้ว ตอนนี้ข่าวเนเวสกับทีมอื่นยังไม่ได้แรงนัก และวูฟต้องการขายเพื่อระดมทุน ที่เคยมีข่าวกับบาร์ซ่าพวกเขามองไปที่แบโดมากกว่า วิตินยาที่มีข่าวเชื่อมโยง สองถึงสาม วันก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเปเชได้แล้ว และยูไนเต็ดไม่เคยสนใจในดีลนี้เลย ส่วนอิบราฮิมซองกาเล่ก็เป็นนักเตะเนื้อหอมในตลาดรอบนี้ และอยู่ที่ยูไนเต็ดเองว่าจะไปลุยคว้าตัวมาหรือไม่ เพราะตัวเลือกมิดฟิลด์ดีๆเหลือไม่เยอะแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงไปหมด เทนฮากอยากได้เดยองมากๆ สโมสรไม่อยากจ่ายแพงเพราะมีผลกระทบต่อดีลอื่น ส่วนฝั่งบาร์ซ่าก็เชื่อมโยงกับเลวันดอฟสกี้และแบร์โดซิลวา ทำให้ความรู้สึกของแฟนๆไม่ค่อยสบายใจเลยใต้คอมเมนต์ใครอยากได้เดยองอยู่กด D เข้ามาได้เลยครับ ใครมองไปที่เนเวสแม้ข่าวจะน้อยกด N เข้ามาได้ ส่วนใครชอบซองกาเร่สามารถกด เอส ซันได้เช่นกัน พลังของทุกท่านคือพลังของพลพรรคผีแดง น้อมรับทุกความเห็น ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ